เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Pathogenic วิวัฒนาการเจ้าเชื้อโรคแบคทีเรียในร่างกายมนุษย์กันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผมสำหรับในครั้งที่แล้วนี่เราก็ได้เดินทางไปจนถึงน่าจะตับของมนุษย์ แล้วก็อุ้ยถูกเชื้อโรคตัวอื่นนี่กำจัดจนสิ้น เดี๋ยวในวันนี้เราจะลองวิวัฒนาการไปทางด้านอื่นกันบ้างครับผม ก็ยังอยู่ในช่วงของ demo นะ ตัวเต็มยังไม่มา เดี๋ยวมาดูอาวุธเจ้าแบคทีเรียในวันนี้กันเลยเถอะไปเลยเพื่อน เริ่มมานะครับ เริ่มจากแผลติดเชื้อที่บริเวณตรงขา ผิวหนังกันก่อน นี่ คราวนี้เราลองมาใช้เป็นปืนใหม่อ๋อแบคทีเรียปืนกล <laughs> อ่าไปเลยเพื่อน อย่าอุ้ยจิ้ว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  ครั้งนี้เราเน้นยิงปืน อืมอืมอืม เอาดิเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้ก็โอ้โหเล็งไว้ก่อน เจอกระสุนปืนอุ้ย แม่ กระสุนแบคทีเรียของเรานี่มีจำกัด ด่านแรกก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อย นี่ห้องต่อไป โอ้โหปืนของเรานี่ยังไม่รุนแรง โอ้ยโอ้โหเกือบโดน นี่ ยิงไอ้นี่ไปก่อน ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องตัน เข้ามาสู่ห้องด้านบน มาหุย นี่มันอุ้ยก้อนเชื้อโรคตัวใหญ่ <laughs> แล้วก็ตัวย่อยๆรูปร่างคล้ายๆใบเลื่อย เรียบร้อยครับผมวิวัฒนาการ Random Weapon กันก่อนละกัน จัดไปครับผม นี่มันได้ชิ้นส่วนอะไรมาเอ่ย ยิงกระสุนสามนัดอ๋อติดเข้าไป โอ้โห อืมอุ้ย โอ้โห ตอนนี้นี่เราเน้นเป็นเชื้อโรคยิงปืนรัว อ๋ออุ้ยมีให้เลือกอีกแล้วเพื่อน เปิดใช้งานเพื่อโจมตีแบบพุ่งทะยานอ่าทำการพุ่งชนนะผม จัดไป ชิ้นส่วนการพุ่งชน ต้องไว้ตรงหาง ใช่ไหม อืมอ๋อนี่นี่เอง โอเคตรงกลาง ครั้งที่แล้วก็เคยพุ่งชน อ่าจิ้ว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 โอ้ยไปก่อนหนึ่งตัว โอ้โหโอ้โหปืนใหม่โคตรโหด เฮ้ย แป๊บเดียวก็ผ่าน นี่มันหางพิษอะไรเอ่ย สร้างเส้นทางพิษสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วย อันนี้ละกัน เฮ้ย ไว้แบบนี้ผม เอาหางมาอัปเกรด <laughs> นี่เริ่มจะเป็นเชื้อโรคอุ้ยดูสิ หางปล่อยพิษไปทางขวานี่ปล่อยพิษโอ้ ดูศัตรูที่โดนพิษเราสิ อือหือโอ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันสายระเบิด ใจเย็นเพื่อน เอ้ยเลือดเต็ม โอเคไม่เสียหายมาพุ่งชน อ้อยโดนไปหนึ่งทีครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ โอเค เลือดเต็มพิกัด พร้อมจะสู้บอส มาจิ้ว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  ใจเย็นเพื่อน อืม เราจะพยายามหลบตรงนี้ แล้วก็ยิงสอยยิงสอย โอ้โหสบายไปไหนต่อดีอุ๊ยขวาบนก่อนละกันนะห้องสำหรับขายของกระสุนปืนพุ่งเข้าใส่ศัตรูเฮ้ยมีพลังนำทางครับผมน่าลองใช้ นี่แบบนี้กระสุนปืนพุ่งเข้าใส่ศัตรูไปเลยเพื่อน เจ้าเชื้อโรคสู้กับเจ้าบอส มา จิ้ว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  คอยหลบตรงผนังเอาไว้ เฮ้ยจิ้ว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 อุ๊ยกระสุนหมดต้องพุ่งเข้าใส่ชนมันหน่อย อ่าค่อยๆสอยค่อยๆสอย เจอพิษฉันหน่อยเพื่อนโอ้ยเลเซอร์ ไม่โดนไม่โดนอืม หลบหลังตรงนี้สบายๆ อ่าอุ้ยหมดแล้ว ใจเย็น จิ้ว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 พุ่งชน ว้าย หืมเกือบฝังเข้าไปในตัว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ย อืม สอยไปเรื่อยๆสอยไปเรื่อยๆเลือดมันก็เริ่มจะน้อยลง ว้ายเจ็บอือหืออืม โอ้เรียบร้อยครับผมลดเลือดไปสองนี่เก็บได้กลับมาหนึ่งคราวนี้ต้องดูว่าเราจะเอาอะไรที่ช่วยเสริมตัวเราอืมเอาเป็นว่าอันนี้ละกันโจมตีระยะประชิดไว้ด้านหน้าแล้วก็อัปเกรดหนวดด้านข้างเป็นระดับแลนี่โอ้ดูสิ เฮ้ยเป็นการเสียบเสียบ ตัวไหนมาใกล้มากก็ โดนเสียบรัวๆเดินทางไปสู่นี่ผ่านเส้นเลือดเข้าลำไส้ใหญ่ มาถึงกระเพาะอาหารมาแล้วจ้ากระเพาะสีเขียวเฮ้ยโจมตีระยะประชิดอย่าจิ้ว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 หุยไอ้พวกนี้ กระสุนมันเยอะเกิน อืมสอยมันหน่อย รีบฆ่ามันเร็วเพื่อน กระสุนมันเต็มจอไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอืมอืม เฮ้ย เออโอ้ยโดนจนได้ พวกบ้าเอ้ยอืมอืมเหลือตัวสุดท้าย โอเคยังไม่หมดอีก มาเข้ามาสิพุ่งชน กระเด็นไปหนึ่งตัว อุ้ยกระสุนปืนกลแบบนี้เล่นอย่างมัน ว้าวจิ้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 ว นี่ไงเราจะเห็นกระสุนโค้งใส่ศัตรูแบบเห็นได้ชัด โอเควิในที่สุดเราก็ได้วิวัฒนาการเป็นแบบร่างกายอันหลากหลายครับผมจะเป็นตัวแบบไหนดีตัวใหญ่ตัวยาวหรือจะเป็นแมงกระพรุนไม่เอาแล้วนะบวก damage อันนี้บวก max เลือดลองเป็นเจ้าตัวกลมกันดีไหมเอ่ยจัดไป max เลือดบวกสองมาละเพื่อน เชื้อโรคตัวกลมมาละจ้า จิ้ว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 อุ้ย อึดเหลือเกินอือหือ เราต้องเน้นจู่โจมจากระยะไกลละกัน มีกระสุนติดตามอยู่ เออเล่นแบบว่าหลบๆซ่อนๆก็ได้ <laughs> อืมจิ้ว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 อุ้ย ดีเยี่ยมดีเยี่ยม นี่ยิงไกลๆก็โดน มาเพื่อนอือหือพุ่งเสียบ โหดเกิน พลังแสนโหดร้ายอุ๊ย พุ่งเสียบ มากำจัดตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างจะอันตราย เออยิงไกลๆเพื่อน จิ้ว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  สบายๆเลยนะเล่นแบบนี้ อ่าตายหมดหรือยังตัวสุดท้ายครับผมอุ้ยท่าทางจะเดินทางได้ไกลไปเลยจ้า ห้องนี้เออพุ่งชนตายไปก่อนหนึ่งตัว แล้วก็คอยหลบศัตรู เฮ้ยมันยังตามมาอีกอืม หลบเรื่อยๆหลบเรื่อยๆ เฮ้ยมีพวกระเบิดที่ต้องระวังนิดหนึ่ง มานี่มานี่โอ้ย ยิงซ้ายยิงขวา อืมได้เลือดกลับมาหนึ่งอีกอย่า โอ้โหนี่มันระเบิด เฮ้ยไอตัวนี้มีเหมือนจะเป็นพิษ เฮ้ย ไม่ค่อยอยากจะสู้กับตัวพิษเลยเพื่อน แม่อันตรายอันตราย โอ้โหดูหางของมันปล่อยพิษไม่หยุด แม่ตัวเราก็เหมือนกันนะโอ้โหเจ็บ สายพิษเหมือนกันรู้ดี ว้าย นี่ยิงสอยยิงสอย จิ้ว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  ไปไกลๆซะ อย่ามาใกล้ๆ เฮ้ยเลือดแทบไม่ลดครับผมกับระเบิดโดนไปก่อน จิ้ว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  เฮ้ยไม่โดนล็อกไม่โดนล็อกอืม เฮ้ไม่อยากอุ้ยเข้าประชิดตัวอย่า เอ้ยประชิดหน่อยก็ได้ อุตส่าห์มีอาวุธระยะใกล้ เฮ้ยพุ่งชน อันตรายแล้วเพื่อนโอ้ย อือหือใจเย็น อย่ามาโอ้ย โอ้โหพวกนี้ แม่อันตรายสุดๆแม่กลับไปอัปเกรดได้บานแน่นอน มาอืมสลายไปก่อนหนึ่งตัว เราจะเก็บตัวเล็กตัวน้อยบึ้มอุ้ยแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อุ้ยระเบิดตัวใหญ่โคตรโหด level up ครับผมเอาอันนี้ละกันช่องภายนอกอืมอะไรสักอย่าง เอออัปเกรดแบบไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยรู้อันนี้ดีไหมบวก damage เราจะเอาไอ้ที่พุ่งชนออกละกันนะเพื่อนเดี๋ยวอีกช่องนึงค่อยหาอะไรมาใส่ตอนนี้ก็ไม่มี skill การพุ่งชน อืมต้องระวังตัวนิดหนึ่ง อย่า โอ้โหแล้วห้องนี้ โคตรนรกโอ้ย ทางอย่างแคบ เอ้ยออกไป โอ้โหแทบแคบเกิน นี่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  โอ้ย โอ้โห เป็นห้องที่โคตรโกงครับผม แม่พอเอา skill ไอ้นี่ออก อื้อหือมากันรัวๆ เดี๋ยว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  เฮ้ย ลบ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  อือหืออื้อหือเฮ้ย แม่เสียเลือดไปเยอะ นี่บวกสิบ damage อืมเซลล์โจมตีได้แบบแข็งแกร่งมากขึ้น นี่มันห้องอะไรเอ่ย อืม อุ้ย โอ้โห เสียเลือด เราต้องรีบออกจากห้องนี้ก่อน โอ้โห เป็นห้องพิษ <laughs> ทำให้เราเสียเลือดไปอีกหนึ่ง เจ้าตัวกลมของเรา จะต้องรอดชีวิตให้ได้ อุ้ย จิ้ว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  อ่าชาร์จเกิน damage ก็เยอะ เออ โดนไป เฮ้ย บวกเลือดครับผม อันนี้บวก damage ด้วย กระสุนปืนจะดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเคลื่อนที่ เอามาแทนอันนี้ละกัน รีไซเคิลไปครับผม มา ห้องนี้ดูสิ อย่า โอ้โห โดนไปแล้วหนึ่ง นี่ไอตัวนี้ เราโจมตีแบบนี้ก็พอ เพราะว่ามันไม่ขยับเคลื่อนที่ใช่ไหม เป็นจังหวะในการยิงที่ดี โอ้โหโอ้โห ไอพวกนี้ไม่ได้ครับผม ต้องหลบหน่อย อ่า ยิงสวนขึ้นไป จิ้ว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  เอามันให้ตาย อืม เลือดเหลือประมาณสี่ จะไหวไหมเพื่อน ไหวหรือเปล่า อืมอย่าเพิ่งตายนะ ยังไม่เจอเจ้าบอส โอเค ห้องบอสอยู่ซ้ายบน ส่วนห้องข้างล่างนี้ อ่าช้อปปิ้งกันก่อนเพื่อน เอาเลือด เอาเลือด เออ เอามาหนึ่ง ส่วนอันนี้ อุ้ยบวก damage ที่เรามีอยู่แล้วนี่หว่า อัปเกรดไปสิ นี่เราซื้อนี่มาเพื่อ อัปเกรดปืนนะผม มาละจ้า เจ้าบอส เราอัพปืนมาแล้วเพื่อน เออ คอยหลบคอยหลบคอยหลบ โอ้ ระวังระเบิด แล้วตัวนี้ทำไมมันไม่ใช่พยาธิเฮ้ย ตัวยาวเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โห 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 The Rock The Rock นิว ไอ้ เอ้า โอ้โห ระวังเพื่อนกระสุน โคตรเยอะ <laughs> เอาให้มันระเบิด อย่า เฮ้ย มีร่างกายภายในอีก โอ้โห เจ็บ เฮ้ย โอ้โห อันตราย อันตราย เฮ้ย โอ้โห เจอหมอกพิษ แย่แล้วเพื่อน เจ้าตัวนี้มันโหดกว่าตัวนั้นอีก โอ้ย พุ่งหนี โอ้ย แล้วมันวางหมอกพิษดัก เอาอะไรมารอด เอ้า เฮ้ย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  จะตาย จะตาย อือหือ โอ้ย เฮ้ย เซลล์ของฉัน โอ้โห โคตรแย่เลยเพื่อน นี่มันรับปรสิตตัวใหม่ครับผม จัดไปสิ หางไคตินสีน้ำตาลของมันป้องกันการโจมตี ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เราได้ปรสิตตัวใหม่มาครับผม อืม น่าสนใจกันเลยทีเดียว ตัวนี้จะเก่งกาจขนาดไหน อุ้ย แต่ว่า <laughs> ยังใช้ปืนแบบเดิมอยู่ อื้อหือ อื้อหือ ตัวนี้ค่อนข้างจะพริ้ว แม่ตอนแรกนึกว่าจะเคลื่อนที่ไม่ดี เอาเรื่องกันเลยนะเนี่ย โอเคนะครับผม แม่สำหรับในครั้งนี้เอ้ย เราก็ได้เล่นเจ้าแบคทีเรียตัวกลมที่มีความสามารถในการยิงกระสุนรัวๆ แต่รู้สึกว่าปืนมันอาจจะเบาไปนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าอัพถูกอัพผิดยังไงก็ต้องแม่ขออภัยกันด้วย <laughs> ควรอัพอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะอุ้ย แต่ว่าตัวนี้นี่จะบอกว่า เฮ้ย สามารถยิงกระสุนได้ค่อนข้างจะเฮ้ยนานกันเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่อยากจะดูเจ้าปรสิตตัวใหม่ต่อสู้ในคราวหน้านะครับผม ยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่กันด้วย ไว้จะมาเล่นเจ้าหางยาวหอยทากตัวนี้ให้ได้ดูกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยนะ ในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ